สวัสดีผู้ติดตามรับชมนะครับนาหมีถึงจะเที่ยวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตลาดราชานะครับ นะมาดูอาหารช่วงตอนเย็นของคนสมุทรปราการสักหน่อยนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจที่น่า อ่ารับประทานกันไหม โอ้ร้านนั้น น้ำส้มนะ เราได้เดินไปฝั่งนู้นแหละแต่ว่าโอ้ นะครับก็เดี๋ยวเดินดูนะครับที่นี่ตลาดราชานะ มีอะไรครับโอ้หอยหอยหอยแครงดอง หอยแครงดองนะครับ เดี๋ยวเดินดูบรรยากาศนะ พอดีเราน่าจะมาเร็วไปหน่อยนะ ตอนนี้อยู่ประมาณอ่า สิบห้านาฬิกานะยังไม่ถึงสี่โมงเย็นดีนะครับ อ่าเวลา สามวันรวยนะครับ มีไอเย็นตาโฟโอ้โหปลาหมึก เย็นตาโฟนะครับ เย็นตาโฟต้มยำทะเลน้ำใสนี่ข้าวผัดนะครับข้าวผัดปูนะครับนี่ นะมีน้ำสมุนไพรคล้ายๆน้ำผึ้ง เต้าหวยครับเต้าหวย อ่า อืมอันนี้ต้มน่าจะเป็นเขาเรียกต้มเค็มปลาตะเพียนนะ นะ เป็นอาหารข้าวแกงนะครับ พะโล้สามสิบบาทเอง ข้าวสามสิบบาทอะ แกงถุงสามสิบบาทเลยนะ อืมมีเนื้อเค็มนะครับห้าสิบบาท เดี๋ยวมาดูปูห้าสิบบาทครับขนมหวานนะครับทับทิมกรอบ เป็นทับทิมกรอบนะครับ ขนมหวาน ขนมไหม กินขนมไหม กำลังตั้งกันนะเดินดูบรรยากาศให้สักครู่หน่อยแล้วกัน นี่ก็จะเป็นขนมเหมือนกันนะครับ ทับทิมกรอบนะ โอ้เดี๋ยวน่ากินยัง อ่าเป็นโจ๊กนะร้านโจ๊ก มีอ่าเกี๊ยวกรอบด้วย อืมเดี๋ยวเราเป็ดร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ เกาะปลา โอ้กระเพาะปลาหอมมากเลย อ่ามีร้านขนมไทยหนึ่งร้านนะ อืม เขียวปูนนะครับมีเกี๊ยวปูน ถั่วแปบนะกล้วยขนมต้มอะไรพวกนี้นะครับเมี่ยงคำ อ่า ก๋วยเตี๋ยวนะ ตรงนี้น่าจะเป็นตลาด อันนี้เขาเรียกตลาดนะโซนตลาดนะใช่ไหม อ่า แล้วเดินไปดูฝั่งนู้นเลยครับ นี่เดินแค่นี้แล้วก็ดูเฉยๆว่ามีอะไรบ้าง
ตรงนี้ที่ออกตรงนั้น
อ๋อตอนที่เราเราขับรถมานะ อืมอืม อันนี้เป็นราดหน้าปะ โภชนา อ๋อเราจะเป็นบรรยากาศเล็กๆนะ เป็นร้านอาหาร มันเป็นร้านข้าวใช่ไหม อ่าเป็นร้านอาหารโอ้ข้าวหมูแดง หมูแดงข้าวหมูกรอบอ่ะอืมน่ากินจัง <laughs> น่ากินมากครับ อ่าเป็นร้านข้าวแกง โอ้เยอะมากครับ อ๋อหมูหวานนะหมูกระเทียมไก่กระเทียมนะ โอ้มากนะกับข้าวเยอะมากนะ มีให้ให้เลือกเยอะ นะครับ มีหมูกรอบมีอะไรด้วยนะมีกับข้าวเยอะมากเลย น่ากินมากนะ นี่ก็จะเป็นโซนน่าจะเป็นโซนหลังตลาดราชานะครับ ข้าวหมูแดงโอ้โห เห็นอะไรก็น่ากินไปหมดนะช่วงนี้ อ่าเดี๋ยวเราย้อนเดินย้อนกลับ ไปคืนนะมา ตลาด ราชานะครับ อันนี้น่าจะเป็นร้าน ราดหน้านะ เราน่าจะมาไว ตั้งน่าจะประมาณสักสิบหกนาฬิกา หรือสี่โมงเย็นแล้วนะ แต่เรามาไวหน่อย หอมก๋วยเตี๋ยว เนื้อเปื่อยนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย เตี๋ยวเนื้อเปื่อยตลาดราชาครับ อืม กลิ่นหอมมากน่ากิน อืม นี่จะเป็นร้านเครปนะครับ ปอเปี๊ยะ สดโบราณอ่าจะมีร้านอาหารนะแถวนี้ อ่าเห็นรถคันนี้อยากได้จัง นี่ <laughs> เป็นแบบไฟฟ้านั่นนะครับ หอมก๋วยเตี๋ยวมาก อ๋อหอมกลิ่นหอมมาก บรรยากาศนะครับยังไม่เย็นมากนะ แถวตลาดราชา เป็น หมูย่างนมสด หมูย่างนมสดนะครับ ซื้อแหละ <laughs> ร้อนอยู่แล้วนะอากาศมันร้อนมันเลย ข้าวมันไก่นะ มีข้าวมันไก่ด้วยโอ้มีข้าวหมกไก่ด้วยนะครับ มีทั้งข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่ข้าวไก่ทอดนะ น่ากินน่ากินเหมือนกันนะ
ตามมาไม่มีตามไม่ได้ก็สิบ
ชมบรรยากาศกันหน่อยนะครับตอนเย็น อ่านี่เป็นข้าวคลุกกะปินะครับ ข้าวคลุกกะปิตลาดราชานะธรรมดาสี่สิบห้าบาทพิเศษห้าสิบบาทโอ้โห อ่ามีไข่นะไข่เป็นเส้นนะมะม่วง กุนเชียงนะครับ อ่าเจ๊เล็กข้าวคลุกกะปินะครับ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะมีเกี๊ยวหมูแดงมีเกี๊ยวนะครับห้าสิบบาท อันนี้ราชาเห็ดทอด กำลังเริ่มนะร้านเพิ่งตั้งนะครับ ตลาดราชายำแซ่บ อ๋อนี่ร้านยำนะครับ ผัดไทยหอยทอดนะโอ้น่ากิน น่ามีราคาบอกเลยครับ สี่สิบห้าสิบบาทนะหอยทอดทะเล พิเศษแต่แพงสุดแปดสิบบาท ใช่น่ากินมาก <laughs> เดินดูนะเดินเดินเดินกันมา เมื่อกี้โอ้โหขนมครกครับ ขนมครก เจ้าเก่านะ ทอดมัน ทอดมันชุดละสามสิบบาท
ขอของขอลองไปเจอว่าสั่งนี้แล้วกินได้นะคะ
เอามาขอ <laughs> ข้าวแกงนะข้าวแกงข้าวแกง ข้าวแกง ไม่ถูกตั้งแต่เริ่มต้นสามสิบบาทนะ ราคาเริ่มต้นสามสิบบาทนะครับ มีให้เลือกเยอะโอ้หมูสะเต๊ะ นี่ร้านเดียวกันนะคนละร้านนะ อ่า ร้าน หมูสะเต๊ะครับ ยี่สิบไม้แปดสิบบาทนะเริ่ม อันนั้นยี่สิบอันนี้สิบหกไม้ สองร้านติดกันเลยครับ อ่าใช่คนละร้านแต่เขาดู หมูสะเต๊ะน่ากิน <laughs> อ๋อนี่ขนมเบื้อง เบื้องไทยสามแผ่นยี่สิบบาทโอ้โหไซส์ใหญ่มากเลยนะ เบื้องยวนอันนี้เบื้องยวน ที่ไหน โอ้น้ำส้มนะครับ ไก่น่าจะประมาณนี้นะโอ้ไก่ทอดน่ากินมาก
รอบแรกเลยรถเป็นความขาหักทอด เอาไปสองหมื่น แล้วบอยที่
ไก่ทอดใหญ่มากชิ้นใหญ่มาก
รอบสองยืมอีกรอบสองโดนอีกไม่หายแล้วรอบนี้จะมายืมฉันไม่เคยหายเลยฉันบอกไม่หายแล้วพอใจจะ
ไหนครับ
นะ เกิดอยู่น้ำ <laughs> ของก็น่าจะเริ่มตั้งใกล้หมดแล้วนะ ของก็เริ่มตั้ง นะครับก็บรรยากาศก็มีประมาณนี้แต่ว่าน่าสนใจมากเดี๋ยวเรา เดินย้อนกลับไปดูอะไรนะ ข้าวคลุกกะปิ นะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับตลาดราชานะครับปากน้ำนะครับสมุทรปราการ นะครับมีของกินอาหารการกินเยอะแยะมากมายนะ โอเคเพื่อนถ้าเพื่อนๆก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ ก็แวะมาหาซื้อของกินกันได้นะ นะครับ โอเคครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้าอุ๋ยกินกันเที่ยวนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ